Starry, starry night. Paint your palette blue and gray. Look out on a summer's day with eyes that know the darkness in my soul. Shadows on the hills.
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเอวาอยู่ชั้น G6/2 อายุ 11 ขวบค่ะ หนูวาดดอกราชพฤกษ์หรือเรียกสั้นๆว่าดอกคูณค่ะ ปีนี้หนูมาเข้าโครงการ Van Gogh Junior ครั้งที่ 2 แล้วค่ะ แล้วเทคนิคที่หนูใช้ระบายสีก็คือสีไม้กับสีน้ำค่ะ อุปสรรคในการทำงานได้แก่ การระบายสีแล้วมันเป็นด่างค่ะ แล้วอีกอย่างก็คือการใช้ยางลบผิดตัวค่ะใช้แล้วงานเละค่ะ หนูรู้สึกภูมิใจมากที่ผลงานของตัวเองได้อยู่บนปกหนังสือสวดมนต์ค่ะ แล้วพอหนูได้นำเรื่องนี้ไปบอก พ่อแม่ พ่อแม่ก็ดีใจแล้วก็ภูมิใจในตัวหนูมากๆค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อดาริน อยู่ปี 6/2 และอายุ 11 ขวบ หนูได้วาดดอกบานไม่รู้โรย และนี่คือครั้งแรกที่หนูได้เข้ามาใน Van Gogh Junior เทคนิคการระบายสีของหนูคือใช้สีน้ำที่หนูไม่ค่อยเก่งกับสีไม้ที่หนูคล่องอยู่ หนูรู้สึกภูมิใจในตัวเองมากๆเลยค่ะ อุปสรรคที่หนู พบ ในการวาดผลงานนี้ คือทำไม่เป็นเลยหนูไปขอคุณครูเพื่อคำแนะนำแล้วมาทำต่อเอง ผลงานที่หนูวาดจะได้ใช้บนปกหนังสือสวดมนต์ หนูหวังว่าครอบครัวหนูจะภูมิใจในตัวหนู เพราะหนูก็ภูมิใจในตัวเองมากค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเอพิวค่ะ หนูอยู่ชั้น G6/3 หนูอายุ 11 และดอกไม้หนูที่หนูวาด คือดอกดารารัตน์ค่ะ หนูมาเข้าโครงการ Van Gogh Junior เป็นครั้งแรกเลยค่ะ เทคนิคที่หนูใช้เป็นสีน้ำกับสีไม้ค่ะ สีน้ำหนูลองเป็นเบส แล้วก็ค่อยเอาสีไม้มาตกแต่งแล้วก็เก็บรายละเอียดค่ะ อุปสรรคที่หนูเจอก็คือมีหนูทำเลยหรือว่าหนูซ้ำเกินไปหรือหนูทำเละเลยค่ะ และหนูรู้สึกภูมิใจตัวเองมากๆเลยค่ะ และพ่อแม่หนูก็ภูมิใจมากๆเหมือนกันค่ะ พ่อแม่หนูรอไม่ไหวแล้วค่ะที่จะเห็นผลงานหนูบน หน้าปกของหนังสือสวดมนต์ค่ะ และถ้าหนูเห็นพ่อแม่หนูใช้ค่ะ หนูจะดีใจที่สุดเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงลลิรัตน์ นวมัชชิติ ชื่อเล่นชื่อว่าลินิน อยู่ G5 ค่ะ ปีนี้เป็นปีที่2ที่หนูเข้าโครงการ Van Gogh Junior ผลงานที่หนูวาดก็คือ ดอกดาวเรืองค่ะ อุปกรณ์และเทคนิคที่ใช้คือสีไม้แล้วก็สีน้ำค่ะ ส่วนที่ยากที่สุดก็คือการลงแสงเงาหรือว่ามิติที่ทำให้เหมือนจริง มันต้องลงน้ำหนัก แล้วก็ทำให้มันดูเข้มค่ะ แล้วให้มันดูไล่สีเหมือนจริงค่ะ หนูจะไม่ได้เล่นกับเพื่อนๆตอนกลางวัน ต้องหาเวลาตอนกลางวันมาทำงานด้านบนค่ะ แต่ว่าหนูก็มีความสุขเพราะว่าอันนั้นเป็นสิ่งที่หนูชอบในการทำวาดรูปและระบายสีค่ะ หนูดีใจมากๆที่จะได้เอาผลงานหนูไปใส่ในหน้าปกหนังสือสวดมนต์ให้เรือนจำคลองเปรม และก็โรงเรียนถิ่นทุรกันดารค่ะ ต้องขอบคุณคุณครูการและคุณครูทุกๆคนที่คอยสนับสนุนและให้คำแนะนำหนูในการทำงานชิ้นนี้ขึ้นมา ขอบคุณโครงการ Van Gogh Junior ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเอวา อยู่ชั้น G6/1 อายุ 11 ปีค่ะ หนูวาดดอกเบญจมาศ และปีนี้เป็นปีแรกที่หนูเข้าโครงการ Van Gogh Junior ค่ะ เทคนิคที่หนูใช้สำหรับชิ้นงานนี้ก็คือสีน้ำและสีไม้ค่ะ ตอนแรกหนูก็จะใช้สีน้ำลงจางๆก่อน เสร็จแล้วก็ค่อยเอาสีไม้มาระบายทับค่ะ อุปสรรคที่หนูพบระหว่างหนูทำงานชิ้นนี้ก็คือ เวลาหนูทำงาน หนูระบายสีนานๆ หนูก็จะชอบลืมว่าหนูทำงานตรงไหน เวลาหนูกลับไปดูภาพจริง เพราะดอกของหนูมันมีกลีบเยอะมากเลยค่ะ หนูรู้สึกภูมิใจมากเลยที่ได้มาทำงานนี้ และยิ่งภูมิใจอีกที่งานของเราจะได้ไปอยู่บนหน้าปกของหนังสือสวดมนต์ค่ะ และหนูเชื่อว่าคุณพ่อกับคุณแม่ต้องภูมิใจหนูเหมือนกันค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเล่นชื่อไมนา อยู่ชั้น G6/1 ค่ะ อายุ 11 ปี หนูวาดดอกบานชื่นค่ะ หนูมาเข้าโครงการ Van Gogh Junior เป็นครั้งที่ 2 แล้วค่ะ เทคนิคที่หนูใช้ก็คือการระบายสีน้ำก่อน แล้วค่อยลงรายละเอียดด้วยสีไม้ อุปสรรคในการทำงานของหนูก็คือ การระบายเกสรแล้วก็การระบายใบไม้ค่ะ มันคิดว่ายากมากเลยค่ะ เพราะว่าต้องเก็บรายละเอียดเยอะ แล้วก็ล้มเหลวมาหลายครั้งด้วยค่ะ หนูรู้สึกภูมิใจในผลงานของตัวเองมากเลยค่ะ ที่จะได้ไปอยู่บนปกหนังสือสวดมนต์ค่ะ แล้วพ่อแม่หนูก็รอดูอยู่ด้วยค่ะ แล้วก็ดีใจมากๆเลยด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องเวลาค่ะ หนูอายุ 9 ขวบอยู่ชั้น G3/2 ค่ะ หนูวาดดอกโป๊ยเซียนค่ะ หนูเข้าโครงการ Van Gogh Junior เป็นครั้งแรกค่ะ แม่หนูบอกว่าเราทำให้เต็มที่มากที่สุด แล้วเราเพิ่งย้ายมาใหม่ เราลองทำดูบ้างเผื่อเรา อาจจะมีเทคนิคการระบายสีที่เก่งขึ้นค่ะ แล้วแม่หนูบอกว่า หนูเก่งด้านศิลปะ ให้ลองไปลองทำดูไหมเผื่อชนะ ตอนนั้นแม่หนูบอกว่า ลูกทำได้ค่ะ เทคนิคที่หนู ทำผลงานนี้คือหนูใช้สีน้ำไปรองพื้นค่ะ แล้วหนูใช้สีไม้ตกแต่งรายละเอียดค่ะ อุปสรรคที่หนูทำงานนี้คือหนูทำใบผิดไปบ้างค่ะ บางครั้งก็ลืมเว้นช่องบ้าง บางครั้งมันก็แบบว่าเผลอกดสีแรงไปบ้างค่ะ หนูดีใจกับผลงานของหนูแล้วค่ะ ผลงานหนูรู้สึกว่ามันดีกว่าผลงานอันที่หนูทำมาก่อนๆค่ะ หนูรู้สึกภูมิใจที่ รูปภาพหนูจะได้ไปอยู่ในปกหนังสือสวดมนต์ค่ะ พ่อแม่หนูภูมิใจมากๆเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อสเปซอยู่ชั้นที่2/3อายุ 8 ขวบ ผมวาดดอกชวนชมครับ ผมมาวันกบ ปีนี้ปีแรกครับ วันกบจูเนียร์ปีนี้ผมงงมากว่าผมเข้ารอบมาได้ไง แม่ผมดีใจสำหรับผมมาก แม่ผมภูมิใจในตัวผม เทคนิคการใช้ผมใช้สีน้ำกับสีไม้ครับ สีน้ำลงไว้ก่อนแล้วก็สี ไม้เก็บรายละเอียดครับ อุปสรรคคือผม ใช้สีน้ำไม่เก่งครับ ผมใช้สีไม้ สีชอล์ก สีโปสเตอร์เก่งกว่า ครูการก็เลยช่วยแนะนำผมก็เลยทำได้เองครับ ผมภูมิใจมากๆที่ ผลงานชิ้นนี้ได้ไปอยู่บนปกหนังสือสวดมนต์ครับ ผมภูมิใจมากเลยครับ ผลงานของผมได้อยู่ในปกหนังสือสวดมนต์แล้วพ่อแม่ผมคิดว่าพ่อแม่ผม น่าจะภูมิใจมากๆเลยครับ แล้วผมเองก็ดีใจเช่นกันครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนาที อยู่ชั้น G3/1 อายุ 9 ขวบ หนูทำงานเป็นดอกพุดค่ะ หนูเข้า Van Gogh Junior ปีนี้เป็นปีที่ 2 แล้วค่ะ หนูใช้เทคนิคสีน้ำกับสีไม้ แล้วก็หนูดีใจมากๆเลยค่ะ ที่ผลงานของหนูจะได้ไปอยู่บนปกของหนังสือสวดมนต์ คุณแม่หนู น่าจะภูมิใจมากๆเลยค่ะ เพราะว่า บางทีก่อนนอนคุณแม่จะชอบสวดมนต์นิดนึงด้วย อุปสรรคของหนูก็คือ ด้วยความที่ดอกไม้เป็นสีขาวอะค่ะแล้ว มันก็จะทำยาก กว่าดอกไม้ที่เป็นสีสันหลายๆสีมากๆเลยค่ะ แล้วก็ตรงใบไม้อะค่ะ มันจะมีรายละเอียดที่ต้องเก็บเยอะ หนูก็จะชอบ ทำแล้วมันก็จะออกไปข้างนอกนิดนึง แล้วมันก็แบบว่าจะไม่เป็นมีรายละเอียดเยอะตามที่มันเป็นดอกพุดอะค่ะ แต่หนูโชคดีที่มีคุณครูการช่วยดูแล ช่วยสอนอย่างใกล้ๆ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเจียเจิน อยู่ชั้น G7 อายุ 12 ปี หนูวาดดอกไลแลก ที่จริงหนูก็ชอบดอกนี้มากๆเลยค่ะ เพราะว่าเป็นสีที่หนูชอบด้วย หนูรู้สึกภูมิใจมากๆเลยค่ะ ที่ได้เข้าโครงการ Van Gogh Junior เทคนิคที่หนูใช้ก็คือ ใช้สีน้ำระบายเป็นเบส และใช้สีไม้เก็บรายละเอียดค่ะ อุปสรรคในการวาดอย่างแรกของหนูเลยนะคะ ก็คือ การดู reference ผิดด้าน จนทำให้ งานเบี้ยวค่ะ และครูการสังเกตเห็นจึงได้แนะนำหนูค่ะ อย่างที่สอง คือการทำยังไงให้ดอกตรงกลางมันโดดเด่นที่สุด เพราะรู้สึกว่าดอกด้านข้างดอกหนึ่งมันเด่นกว่าค่ะ หนูรู้สึกภูมิใจมากๆเลยค่ะ ที่ผลงานของหนูได้ไปอยู่บนปกของหนังสือสวดมนต์ หนูเชื่อว่าครอบครัวของหนูต้องภูมิใจมากๆเลยค่ะ และหนูจะเอาหนังสือสวดมนต์นำไปให้คุณยายค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อการชั้น G9 ปีนี้อายุ 14 ปีค่ะ ภาพที่วาดจะเป็นดอกรัก ถ้าจะไม่ผิดความหมายคือความรักที่ยั่งยืนและมั่นคง ซึ่งหนูดีใจมากที่ได้วาดภาพนี้ เพราะว่ามันน่ารักแล้วก็ มีความหมายดีค่ะ นี่เป็นโครงการ Van Gogh Junior ครั้งแรกค่ะ ถ้าเอาความจริงคือปีที่แล้วหนูก็สมัครแต่ว่าไม่ผ่านค่ะ แต่ยังไงปีนี้หนูก็ได้เข้ามาวาดดอกไม้เสมือนจริงสมใจแล้ว เทคนิคที่ใช้จะเป็นเทคนิคสีน้ำกับสีไม้ โดยจะเอาสีน้ำลงเป็นสีพื้น แล้วก็เอาสีไม้วาดเป็นรายละเอียดตกแต่งค่ะ อุปสรรคก็คือหนูใช้สีน้ำไม่เป็นค่ะ เพราะว่าไม่ได้ไปเรียนที่ไหนแล้วก็ไม่ค่อยได้ใช้ด้วย แต่โชคดีมากค่ะ เพราะว่ามีครูการคอยให้คำแนะนำ เพราะว่าครูการจะเห็นจุดที่หนูมองไม่เห็น ว่าจะต้องแก้ตรงนี้หรือว่าเติมตรงไหน พอหนูทำตามที่ครูการบอกแล้วก็ งานก็ดูไม่จืดแล้วก็ดูมีอะไรขึ้นเยอะเลยค่ะ งานนี้น่าจะใช้เวลาประมาณ 2 เดือน ตอนทำก็สนุกมากเลยค่ะ แต่ว่าพอใกล้ถึงวันส่งหนูก็เริ่มกังวล พอเสร็จแล้วก็โล่งเลยค่ะ เสร็จสักที ผลงานของทุกคนที่เข้าร่วมในปีนี้จะได้เอาไปทำเป็นปกหนังสือสวดมนต์ ซึ่งพอหนูเห็นงาน final ของทุกคนแล้ว หนูก็ว้าว อยากจะได้งานของทุกคนมาเก็บไว้เป็นคอลเลกชันเลยค่ะ เพราะว่างานของทุกคนสวยมากดีมากหนูชอบสุดๆ นี่ก็น่าจะเป็นเหตุผลหลักด้วยค่ะที่หนูมาเข้าร่วมโครงการนี้ เพราะว่าหนูอยากได้บุญ แล้วแม่ก็บอกว่าให้ลองดูจะได้ลองอะไรใหม่ๆ เพราะว่ายังไงหนูก็ชอบวาดรูปอยู่แล้ว ตอนนี้งานก็เสร็จแล้ว หนูก็ภูมิใจแล้วก็พอใจในงานที่ออกมา หนูก็คิดว่าแม่ก็น่าจะภูมิใจด้วยเหมือนกัน
สวัสดีค่ะ หนูชื่อผิง อยู่ชั้น G7 อายุ 13 ปี หนูวาดรูปกุหลาบค่ะ นี่คือการทำ Van Gogh Junior เป็นครั้งแรกของหนูค่ะ หนูรู้สึกภูมิใจในตัวเองมากค่ะ ตอนแรกหนูนึกว่าเพื่อนของหนูจะผ่านแค่คนเดียว แต่หนูก็ผ่านมาด้วย หนูใช้เทคนิคการระบายสีน้ำก่อน แล้วค่อยระบายสีไม้ เพื่อได้ให้มันมี texture ที่ดี แล้วก็ให้มีแสงและเงาที่ดีด้วยค่ะ อุปสรรคในการทำงานของหนูคือ หนูเป็นคนที่ใช้สีน้ำไม่ได้ งานอันเก่าของหนูเลยมีจุดด่างเป็นสีน้ำค่ะ หนูก็เลยต้องเริ่มงานใหม่ค่ะ หนูผ่านอุปสรรคในการใช้สีน้ำของหนูมาได้ เพราะว่ามีครูช่วยแนะนำและสอนหนูค่ะ หนูภูมิใจมากที่งานของหนูจะได้ไปอยู่บนปกของหนังสือสวดมนต์ค่ะ เพราะว่าพ่อแม่ของหนูชอบสวดมนต์ค่ะ พ่อแม่ของหนูก็ภูมิใจมาก เพราะว่าหนูไม่เคยทำงานแบบนี้มาก่อนค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อฟูจิอยู่ชั้น G6/1 ครับ อายุ 11 ขวบครับ ผมวาดดอกลิลลี่ครับ มาเข้าVan Gogh Junior เป็นครั้งแรกครับ เทคนิคที่ผมใช้ก็ผมจะระบาย base ด้วยสีน้ำซึ่งผมไม่ค่อยถนัดเลยครับ หลังจากนั้นตามมาผมก็จะใช้สีไม้มาลง detail ครับ ซึ่งผมก็ถนัดมากๆในเรื่องสีไม้ แต่ว่าผมก็มีอุปสรรคในการทำงานบ้าง เช่น ผมไม่ค่อยรับผิดชอบ ไม่มาตามเวลา แล้วก็งานบางทีมันก็ยากสำหรับผมครับ ผมรู้สึกดีใจมากที่ผลงานของผมจะได้ไปอยู่บนหนังสือสวดมนต์ แล้วก็จะได้เผยแพร่ไปให้กับบุคคลภายนอก พ่อกับแม่ผมก็ ภูมิใจอะครับที่ผมได้เข้าร่วม final สุดท้ายมาครับ ก็คือเป็นรอบที่ จะมี 20 คนทำผลงานออกมา แล้วก็จะไปอยู่บนปกหนังสือสวดมนต์ครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่ออัญญาอยู่ G3/4 อายุ 9 ขวบค่ะ หนูวาดดอกลำดวน เข้ารอบโครงการ Van Gogh Junior ปีนี้ปีแรกค่ะ เทคนิคที่หนูใช้คือสีน้ำและสีไม้ อุปสรรคของหนูคือ มีสองอย่างค่ะ อย่างแรกหนู ติดเล่นไม่ค่อยขึ้นมาตอนกลางวันค่ะ อย่างที่สองหนูคิดว่าดอกลำดวนมันง่ายเพราะว่ามันเป็นสีเหลืองค่ะ แต่จริงๆมันมี detail เยอะมากเลยค่ะ ทำให้หนูใช้เวลานานค่ะ ในส่วนของดอกลำดวนที่ยากๆ หนูผ่านพ้นอุปสรรคการระบายสีไปได้ เพราะมีคุณครูการช่วยแนะนำอย่างใกล้ชิดค่ะ งานของหนูจะได้ไปอยู่บนปกหนังสือสวดมนต์ค่ะ หนูดีใจมากๆเลยค่ะ พ่อกับแม่ก็ภูมิใจค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อคริส หนูอยู่ G3/4 อายุ 8 ปี ดอกไม้ ที่หนูวาดคือดอกมะลิ หนูมาเข้า Van Gogh Junior เป็นปีแรก หนูดีใจมากที่หนูได้ผ่านเข้ารอบ เทคนิคที่หนูใช้ หนูใช้สีไม้อย่างเดียว หนูใช้สีไม้ในการระบายเพื่อให้มีน้ำหนักเข้มกลางอ่อน อุปสรรคในการทำงานของหนูคือหนูทำผลงานชิ้นแรกเกือบจะเสร็จแล้ว เนื่องจาก ดอกมะลิมันซับซ้อน หนูทำพลาด หนูจึงต้องทำใหม่อีกผลงาน หนูภูมิใจที่ผลงานของหนูจะได้ไปอยู่บนปกของหนังสือสวดมนต์ พ่อแม่หนูก็ดีใจมาก หนูภูมิใจในตัวหนูมากเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อว่าเป็น G3/1 อายุ 9 ขวบครับ ผมวาดดอกดาหลา ผมเข้าโครงการ Van Gogh Junior เป็นครั้งที่ 2 แล้วครับ เทคนิคที่ผมใช้คือ ใช้สีน้ำและสีไม้ครับ อุปสรรคคือมีกลีบดอกเยอะมากครับ ทำให้ผมใช้เวลานานมากทำให้เสร็จงานช้าครับ ผมตั้งใจมากครับ และผมดีใจที่รูปของผมได้อยู่บนหน้าปกของหนังสือสวดมนต์ครับ พ่อแม่ของผมก็ดีใจมากเลยครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อพอสา อยู่ชั้น G10 อายุ 16 ปีค่ะ หนูวาดดอกโบตันค่ะ ปีนี้เป็นปีแรกที่หนูเข้ารอบโครงการ Van Gogh Junior เนื่องจากปีที่แล้วหนูออดิชั่นไม่ผ่าน ปีนี้หนูก็เลยมุ่งมั่นจนสามารถเข้ารอบได้ค่ะ หนูใช้เทคนิคสีไม้ในการสร้างสรรค์ผลงาน เพราะว่าหนูถนัดใช้สีไม้ที่สุดแล้วค่ะ อุปสรรคในการทำงานของหนูก็คือการลงสีให้สมจริง แล้วก็การวาดเกสรดอกไม้ค่ะ เพราะว่าหนูไม่ถนัดการลงสีเข้มๆ แล้วก็ เกสรดอกไม้มันก็มีรายละเอียดเยอะมากเลยค่ะ แต่ด้วยคำแนะนำจากคุณครูหนูก็สามารถปรับปรุงผลงานให้ดูสวยดูดีขึ้นได้ค่ะ หนูรู้สึกภูมิใจที่จะได้เห็นผลงานตัวเองบนปกหนังสือสวดมนต์ เพราะว่านอกจากที่แม่ของหนูจะชอบสวดมนต์แล้วเนี่ย มันก็ ถือว่าเป็นการแบ่งปันบุญให้กับผู้อื่นด้วยค่ะ ซึ่งหนูคิดว่า ครอบครัวของหนูก็คงจะภูมิใจมากพอๆกับหนู แล้วก็แม่หนูอยากจะได้หนังสือสวดมนต์มากๆแล้วค่ะตอนนี้
สวัสดีค่ะ หนูชื่อไลล่า อยู่ป .5/2 อายุ 11 ขวบค่ะ หนูวาดดอกกล้วยไม้ค่ะ หนูเข้าวงการ Van Gogh Junior ครั้งนี้เป็นครั้งที่2แล้วค่ะ ตอนแรกหนูคิดว่าหนูจะไม่เข้ารอบมาแล้วค่ะ เพราะว่าหนูระบายสีไม้เข้มเกินไปค่ะ สีที่หนูใช้ในการ ระบายคือสีไม้กับสีน้ำค่ะ หนูใช้สีน้ำลงเป็นเบสก่อนแล้วค่อยใช้สีไม้ลงทับค่ะ อุปสรรคของหนูคือหนูระบายสีไม้เข้มเกินไปค่ะ เลยแก้ไขได้ยาก หนูจึงขอคำแนะนำจากครูค่ะ หนูดีใจมากเลยค่ะที่ผลงานของหนูจะได้ไปอยู่บน หนังสือสวดมนต์ค่ะ พ่อกับแม่หนูอยากเห็นแล้วค่ะ หนูดีใจมากเลยค่ะที่ได้เข้าโครงการนี้ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่ออาริน อยู่ G6/3 หนูอายุ 11 ปี หนูได้วาดดอกแก้วค่ะ หนูดีใจมากที่ได้เข้าโครงการ Van Gogh Junior เป็นครั้งแรก เทคนิคของหนูคือใช้สีน้ำเป็นเบส เสร็จแล้วก็ใช้สีไม้เป็นการเก็บรายละเอียดค่ะ อุปสรรคในการทำงานของหนูคือ ดอกแก้วเป็นดอกสีขาวซึ่งเก็บรายละเอียดสูง หนูก็เลยต้องขอคำแนะนำจากครูเยอะหน่อยค่ะ หนูรู้สึกภูมิใจที่ ผลงานของหนูจะได้อยู่บนปกหนังสือสวดมนต์ค่ะ พ่อแม่หนูก็ภูมิใจมากๆเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อปริม อยู่6/1อายุ 12 ขวบ หนูวาดดอกบัวค่ะ หนูเพิ่งเข้าแวนโก๊ะมาปีแรกค่ะ เทคนิคที่หนูใช้คือสีน้ำและสีไม้ค่ะ อุปสรรคที่หนูได้เจอในการทำงาน คือเกสร มันซับซ้อนมากเลยค่ะ หนู ลงเงาไม่ได้เลยค่ะ หนูจึงต้องขอคำแนะนำจากคุณครู หนูรู้สึกดีใจที่งานของหนูได้ไปอยู่บนหน้าปกหนังสือสวดมนต์ค่ะ แล้วพ่อแม่ก็จะภูมิใจเช่นกันค่ะ